หรือว่ากระบวนการยุติธรรมมันมีอยู่ 3 ขั้นตอน 1 ก็คือตำรวจถูกไหม
อืม ค่ะ
รวบรวมหลักฐานสรุปสำนวน เมื่อมีมูลก็ส่งให้อัยการเป็นขั้นที่ 2 อัยการดูสมมุติว่าสำนวนไม่รัดกุมพอก็ตีกลับไปที่ตำรวจ ให้ทำสำนวนเพิ่ม แต่ถ้าเห็นว่าสำนวนรัดกุมสามารถสั่งฟ้องได้อัยการจะเป็นคนตัดสินฟ้องไปที่ศาลและสุดท้ายคือศาลตัดสินว่าผิดหรือถูกนะคะที่กล่าวมาแบบนี้เพราะว่าคดี Forex-3D เมื่อวานเนี่ยมีคนแชร์ข่าวกันว่อนเลยเรื่องของใบเตยกับแมนว่าตอนนี้ถูกฟ้องศาลแล้วเรียบร้อยจริงๆแล้วยังนะคะมันไปจบที่กระบวนการ
อืม
DSI อยู่ก็คือสรุปสำนวนแล้วเห็นว่ามีมูลความผิดว่าทั้งใบเตยทั้งแมนรวมกับอีก8คนเนี่ยนะ คือ มีมูลความผิดและการใช้คำนี้ว่าฉ้อโกงร่วมกันฉ้อโกงคดี Forex-3D นะคะก็เลยสรุปสำนวนนี้ส่งให้อัยการเดี๋ยวอัยการจะพิจารณาในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์อัยการจะบอกว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องถ้าฟ้องก็ส่งไปที่ศาลแล้วรอศาลตัดสินถ้าไม่ฟ้องก็ต้องตีกลับมาที่ DSI อีกให้ทำสำนวนเพิ่มกระบวนการตอนนี้มันอยู่แบบนี้เมื่อวานทั้งแมนทั้งใบเตยก็ยังนิ่งๆอยู่นะแต่ใบเตยมีโพสต์ IG เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ส่วนในสังคมออนไลน์โอ้โหพูดกันไปนู่นไปนี่เรียบร้อยแล้วบอกโดนส่งฟ้องศาลเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะคะกระบวนการยังไปไม่ถึงนะคะพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาการแทนอธิบดี
อืม
DSI ค่ะก็พูดถึงเกี่ยวกับคดีนี้แหละค่ะมันมีหลายล็อตนะ 2-3 ล็อตแรกเราว่ากันไปนะแต่ว่าล็อตนี้เป็นล็อตของใบเตยกับแมนซึ่งเป็นคนดังรวมกับอีก6คนก็รวมเป็น8ถูกไหมมีใครบ้างเรารู้จักละดีเจแมนใบเตยส่วนอีก6คนมีฉัตรชัยคชทินนายทีพัฒกรกิมวังตะโกนายสุรนาถนาคมุสิกนายอายุวัฒน์ชัยเมธนากุลแล้วก็อีก2คนเป็นคนสิงคโปร์กับฮังการีนะคะทั้งหมดเนี่ย 8คนคือล็อตนี้ล็อตที่
อืม
DSI กำลังส่งให้อัยการส่งไปแล้วล่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีความชัดเจนแล้วว่าอัยการจะว่ายังไงนะคะทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าใบเตยเคลื่อนไหวผ่านทาง IG โพสต์รูปทีมงานเปิดรูปได้เลยนะรูปใน IG รูปนี้ซึ่งเพิ่งถ่ายเที่ยงเมื่อวานนี้เลยค่ะนะคะเขียนข้อความยาวมากเดี๋ยวจะอ่านให้หมดละกัน
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยทุกสายที่โทรเข้ามาก่อนอื่นใบเตยต้องชี้แจงก่อนว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายใบเตยกับพี่แมนก็ได้ทราบเบื้องต้นในหลักกฎหมายนี้ตลอดวันนี้ได้ไปรายงานตัวต่อทางสำนักงานอัยการเรียบร้อยแล้วและเรายังไม่ได้โดนอัยการสั่งฟ้องนับจากนี้ทางอัยการจะพิจารณาต่อไปตามหลักกฎหมายตอนนี้เรายังบริสุทธิ์ไม่ได้โดนหมายจับ ยังทำงานและใช้ชีวิตปกติไม่เคยคิดจะมีพฤติกรรมหลบหนีใดๆทำทุกอย่างตามกระบวนการกฎหมายแล้วและก็ให้ความร่วมมือกับ DSI และอัยการด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ผ่านมาใบเตยและพี่แมนจับมือสู้กันมาตลอดและวันนี้ยังคงเป็นเช่นเดิมยืนยันคำเดิมว่าใบเตยและพี่แมนขอโอกาสพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองในขั้นตอนของชั้นอัยการต่อไป ใบเตยขอชี้แจงตามความจริงจากใจเพียงเท่านี้ และไม่ขอตอบคำถามสื่อใดๆนับจากนี้อีกวันนี้ใบเตยเจอเรื่องหนักหนามาพอสมควรทั้งสงสารครอบครัวและลูกๆมากหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเชื่อใจในเราทั้งสองคนขอบคุณจากหัวใจ
อืม
อย่างที่บอกกระแสในโซเชียลอ่ะชาวเน็ตอ่ะคอมเมนต์กันเยอะส่วนใหญ่ก็เหมือนบอกว่าอ้าวติดคุกแล้วติดคุกแล้ว
อืม ใช่
ยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะแต่วันพรุ่งนี้
อาจจะยังไม่เข้าใจ
จะมีความชัดเจนจากอัยการนะคะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง